สวัสดีค่ะพบคุณ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของ DICE นะคะ Trap U Official เอ็ม วี จ้า ถือเป็นเพลงที่ สาม ของน้อง DICE แล้วนะคะในการ comeback ครั้งนี้นะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่พูดเลยว่าปังแน่ๆนะคะ เพราะว่าได้ดูแบบว่า teaser ไปแล้วเมื่อวานนะคะ พี่กุ้งก็ลงใน TikTok ไปนะทุกคนค่ะ ก็จะบอกว่า mood and tone ดีงามมาก และเหมือนอโปจะเป็นต้นเรื่องนะคะ ทุกคนเป็นคนเดินเรื่องนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ด้วยความที่อโปนะคะ เหมือนจะได้เป็น center นั่นเองนะคะ และเพลงนี้เนี่ยน่าจะมี story อะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็พูดเลยว่ามีความดำแดงและชุดแบบดีงามมาก โอเคค่ะ ไม่รอช้าเราไปดู reaction กันเลยจะบอกว่าคนทำเพลงนี้ก็ปังมากเลยนะคะทุกคนจะบอกว่าโปรดิวเซอร์นะคะ โดยพี่แจ๊บ The Richman Toy แล้วก็พี่พาร์ทห้าห้านะคะทุกคน แล้วก็ lyrics เนี่ยก็คือพี่พีรนัทนะคะ Compose Arrange Vocal Edit ก็คือพี่มิโน่นะคะ ต่างๆ คือคนทำเพลงเยอะมากเลยทุกคนคะ เรามาดู reaction กันเลยนะคะ ว่ากุ้งจะรู้สึกยังไงนะจ๊ะ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุกคนคือแบบพี่กุ้งมาช้าต้องขออภัยด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะไปค่ะนับหนึ่งสองสามไป อ่า มาละมาละ เอ้ยอาโปนะคะ หุยดนตรีดีมากนะ วู้ now showing อโปเข้าไปแล้ว trap you โอ้ your side โอ้ อุ้ยขนลุก วู้
Come to my game, you just run away และฉันจะตามจับตัวเธอให้ทัน
แม่ดอก
หนีและซ่อนแอบ hide from sight in your turn ฉันจะไปแอบหนีฉันให้ทัน
หุยโน้ตเดิดมาก
Run run run
Oh my god
ให้ทัน I'm a hun hun hun
วู้ฮู้
You're the one เธอทำให้
โอ้โห หล่อมาก
ไม่พวังก็เธอ
โอ้โห
ก็เธอ ติดกับดักของฉัน
น้องเฟรมโตแล้ว
ไม่เคยชอบใครเท่าเธอคนนี้
วู้
ดูดีแบบใจ lovely baby
เลิศ
ได้ยังไงต้องเป็นคนนี้เธอทำใจฉันเต้น You triggered my trap
วู้ฮู้เลิศ My God วู้ฮู้
Trap trap you ระวังเอาไว้
วู้
I won't trick you
เลิศ
แค่เป็นเกมหัวใจจับไว้ให้อยู่
โอ
ไม่ให้เธอหนี้ไป This trap's for you กับดักนี้แค่เธอ Trap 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 you
วู้ ดีมาก
ก็แค่เป็นเกมหัวใจ
ว้าว
จับไว้ให้อยู่ไม่ให้เธอหนีไป This trap for you
โห
กับจากนี้แค่เธอ
Yeah Oh I'm so
ขนลุก
เพราะฉันคือ master you just a player จะทำให้ลงละเมอและใช้คำว่าสะกดทุกอย่าง You're losing
อ้าว
Care for your my name is always the same เมื่อเธอได้ยินบทเพลงที่บรรเลง This is
ชี้หล่อมาก
enjoy ไปกับเกม Like a magic show it's a trick you don't know.
วู้ฮู้
Watch out the love will grow. I will cast a spell on your soul.
หนูโตแล้วเฟม
แค่เธอได้เวทมนต์เธอต้องหลงต้องติดกับรักและฉันคนเดียว ไม่เคยชอบ
วู้ ฮู้
เท่าเธอคนนี้
หล่อจัง
ที่เปิดใจ love เลย baby รู้เลยยังไงต้องเป็นคนนี้
ขนลุกอ่ะหูเหมือนแวมไพร์เลยอ่ะเธอ
You triggered my trap.
ว้าย หล่อมากค่ะ
ระวังเอาไว้เลย
ว้าว
Won't trick you ก็แค่เป็นเกมหัวใจจับไว้ให้อยู่
โอ้ อเล็กต่อจีสั่งต่อนะคะเลิศ
Trap for
ดีมากผมนี้ดีมาก
ให้แค่เธอ Trap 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 you ระวังเอาไว้เลย I won't trick you
เท่มากออโต้
ไว้ให้อยู่ไม่ให้เธอหนีไป
อู้หู
This trap for you กับดักนี้
วู้ เฮ้ยด้านเบรกเหรอคะ ปัง เฮ้ย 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 อุ้ยเอ้ยรอดเอ้ย วู้ ดนตรีดีมาก วู้ เหมือนเป็นคนแบบว่าคนละขั้วอย่างนี้เนาะ โอ้ my god เลิศมากพอมาก นี่ล่ะ นี่ล่ะ โอ้ my god ดีมาก วู้ โอ้ my god โอ้โห และดอกดีมาก เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยมาพอกันนะเธอ เซียโปเหรอ โอ้โห My god ขนลุกขนลุกทั้งแลงเลยอะมึงเฮ้ยเหมือนเป็น theater ที่น้องแบบว่าเดบิวต์เลยเนาะ ใช่ไหมอะ produced by ยงทรงยศนะคะ Oh my god ปังมาก ดูดิ ขนลุกมากทุกคน ดูทุกคนเห็นไหมนะ แต่คือขนลุกทั้งเพลงเลยนะคะ จะบอกว่าแบบ ฮูได้มาแบบใหม่แบบใหม่จริงๆอ่ะที่ว่าใหม่แล้วน้องก็โตขึ้นมานะคะ เพลงนี้เนาะเป็นเพลงที่รู้สึกว่ามีความ art สูงมากดนตรีแบบว่าทำให้แบบมันดูเป็นมันดูเร็วเลยอ่ะทุกคน ห้า นาทีนี่มันแบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยมันเร็วมากเลยมันเหมือนเพลินกับการดู เอ็ม วี เอ็ม วี นี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนจะมี story นะแต่บอกพูดเลยว่ามันว้าวมากงานภาพสวยมากจริงๆนะทุกคนรายละเอียด detail ดีงามมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะ แต่จะบอกเลยว่าแบบฟังครั้งแรกคือมีความแบบดนตรีนำ uh, trick my trap คือมันแบบเก๋มากแล้วพูคือแบบ go inter ได้แล้วนะคะ พูดเลยว่ามันทำให้รู้สึกว่า T-pop แบบว่าก้าวกระโดดมากจริงๆนะสำหรับ DICE นะคะทุกคนแล้วก็ performance เมื่อกี้ที่แบบว่ามี dance break ที่ค่อนข้างแน่น แล้วก็พูดเลยว่าเป็น dance break ที่เหมือนจะใช้เวลาเยอะกว่าทุกเพลงเนาะที่น้องเต้นอะ่ะ เหมือนจะโชว์ performance เลยนะคะ DICE เนี่ยเด่นเรื่อง performance แล้วเขาก็เหมือนจะมาแบบ performance ให้เราดูในเพลงนี้นะ เราพูดเลยว่าอโปเนี่ย โอ้โห damage มาก เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะคะ จะบอกว่า mood and tone ดีงามมากเพลงนี้นะคะ คือย้อมสีได้สวยจริงๆอ่ะทุกคน เออ แต่ละซีนนี่คือ mood ดีมาก vibe ดีมากนะคะทุกคนคะ แล้วแต่ละคนเนี่ย stylist makeup ทำถึงมากแก my god แกเอ้ย คือได้กับ comeback เนี่ยคือรู้สึกว่าแบบโตขึ้นแล้วก็ดุดันขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็เพลงนี้เนี่ยก็จะเป็นอโปใช่ไหมเพลงแรกโมนาลิซาเป็นเจใช่ไหมคะที่เป็น center เพลงที่ สอง เป็นพี่มินนะคะโคตรชอบเลยอ่ะและเพลงเพลงที่ สาม ก็คือเพลงนี้เนี่ยก็คือน้องอโปเป็น center นะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะแบบมีความแตกต่างกันนะคะ อย่างที่แบบว่าคนคนเขาพูดมาว่าแบบปก เอ็ม วี เนี่ยก็จะแบบสื่อของแต่ละคนเลยว่าแบบเป็นยังไงอย่างของเจ เพลงแรกก็เป็นเพลงเอ่อโมนาลิซาเนาะเป็นเจ เป็นแบบว่า center ก็จะเป็นปกที่เจแล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพลงโคตรชอบเลยอ่ะก็จะสังเกตได้ว่าพี่มินเป็น center แล้วก็จะเป็นคนอื่นรอบๆข้าง แล้วก็เพลงนี้ก็เห็นได้ชัดว่าอโปเป็น center แล้วก็มีคนอื่นรอบข้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือ ก็เก๋นะคะแบบว่าให้คอนเซปต์แบบว่าแต่ละคนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เก๋มากๆ มาดูกันเถอะเธอ คือเมื่อกี้พูดเลยว่าชอบแล้วมันเพลินกับเพลงนะคะ คือฟังเพลงครั้งแรกก็ท่อนฮุกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าพูดเลยว่าต้องมีchallenge เกิดขึ้นแน่นอนแล้วแบบมันขนลุกมากโอ้มาค่ะเรามา pause กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาว มาค่ะทุกคนนับหนึ่งสองสามไป เนี่ยจะบอกว่าแบบเป็นท่ามกลางฝนตกเนาะน้องก็เหมือนว่าแบบเหมือนฝนตกอยู่ในพื้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วน้องก็เหมือนเดินมา เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของอโป theater นี้ Your Side Your May นะคะทุกคน เออ มีความสังเกต เอ๊ มองใคร Now showing theater อ่าอโปแบบว่าเข้ามาประสบการณ์นี้แล้ว Music Video Copyright by Sunray นะคะ พูดเลยว่า ฟอนต์ก็ดีงามมากเหมือนหนังอะทุกคนเหมือนหนังเลยนะคะ Production นะคะ โดย Mac Motif นะทุกคนค่ะ Director ก็คือพี่ปราชนะคะ โรจนศิลป์วิไลนะคะทุกคนมาค่ะดูต่อโอ้พูดพูดเลยมันเหมือนเป็นภาพยนตร์เลยอะทุกคนคือฟอนต์ใดๆ mood and tone เหมือนทำภาพยนตร์ให้เราดูเลยอะทุกคน เนี่ยมุมกล้องดีงามมากเลยอะมันลึกลับน่าค้นหามาก เอาล่ะ เนี่ย โอ้ choreograph ดีมากเลยเหมือนแบบอโปมาปลุกให้ทุกคนตื่นอะแก ปึ้ง นี่ล่ะ เหมือนแบบจุดไฟให้ทุกคนอะไรอย่างงี้เนาะ เอาล่ะ ฝึกซ้อมใดๆอุ้ยขนลุกมาก อู้ หูแมดดอกหน้าโมเดลมากทุกคนหล่อโคตร โอ้พี่มินดีมาก พี่มินหล่อมาก
ทำทำไม again You just run away และฉันจะตามจับตัวเธอให้ทัน
โอ้โห พูดเลยว่าเสียงแมดด็อกเป็นเสียงที่แบบว่าหวานเนาะเราก็เป็นคนที่แบบเสียงนุ่มลึกแล้วเปิดด้วยแมดด็อกไปแล้วรู้สึกว่าโอ้โหแล้ว accent น้องดีอยู่แล้วเนาะภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหเหมือนคราวนี้เขาฟิตหุ่นกันมาทุกคนเลยนะคะ DICE นะคะโอ้โห จะมีหมัมหมี่เหลืออยู่ไหมนะคะ จะมีหมัมหมี่ไหมตอนนี้
ทำทำไม again You just run away และฉันิ
ดูแมดด็อก สิ เล ศ
จะตามจับตัวเธอให้ทัน
ตามจากตัวเธอให้ทัน
หนีและซ่อนแอบ Hide from fighting your attention จะไปแอบหนีฉันให้ทัน
ฮู้ นี่ teaser เนาะ พูดเลยว่าเสียงอโปนี่มีความแบบว่าเล่นเสียงเยอะเหมือนกันนะทุกคน โอ้เพลงนี้ค่อนข้างได้ทำงานหนักๆนะ ทั้งเพลงที่แบบมีเมโลดี้ที่ค่อนข้างสูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า เอ็ม วี ค่อนข้างมี story แล้วก็ performance ค่อนข้างแบบหนักหน่วงอยู่พอสมควรเนาะ อันนี้เหมือนจะแบบเป็นการแบบว่าแต่งตัวเป็นการจะโชว์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะในมุมมองนี้นะ
Fighting your attention จะไปแอบหนีฉันให้ทัน
สวัสดีค่ะเหมือนอโปเพิ่งมาใหม่ เออแบบสวัสดี ค่ะ
Run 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 ยังไงก็วิ่งไม่ทัน
วู้ หล่อมากอโต้หล่อมาก run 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 คือดีมาก
ฉันไม่ทัน Run run run
เลิศ
ยังไงก็วิ่งไม่ทัน I'm a hun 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 Can't you you're the one เธอทำให้หลงไว้มนต์เหมือนในภวังค์ก็เธอ
วู้ฮู้ หล่อมาก อโปดีมากโอ้
ก็เธอ กับดักของฉัน
แป๊บนึงนะคะ คืออโปไม่ใช่แหละโอโบเนี่ยหล่อมากทุกคน แล้วก็มาตัดด้วยน้องเฟรมที่โตแล้ว <laughs> น้องเฟรมไม่ใช่จิ๋วของเราอีกต่อไปแล้ว น้องเฟรมเขาโตแล้วเนาะแกคือเมื่อกี้น้องทำอย่างเงี้ย move อย่างเงี้ยโอดีงามมากเลยอะ
ไม่พะวงก็เธอก็เธอ
Oh my god
กับดักของฉันแล้ว
หล่อมาก
ไม่เคยชอบใครเท่าเธอคนนี้
ไม่เคยชอบใครเท่าคนนี้
ทุกที่บาดใจ love baby
backdrop ยังไง วู้ดีมาก
ยังไงต้องเป็นคนนี้เธอทำใจฉันเต้
เสียงจีซังดีมาก ผมทรงนี้ดีมากเลยนะ
น You trigger my trap
You trigger my trap นี่ล่ะ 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 พูดเลยว่าแบบว่าก่อนที่จะแบบมาสู่ท่อนฮุกก็คือ pre-hook โดยจีซังนะคะ ที่โอ้โหเสียง เสียงจีซังเป็นเสียงที่แบบนุ่มลึกแล้วก็เสียงสูงเป็น main vocal ได้ดีนะคะ ลุคนี้ดีมาก พูดเลยว่าผมทรงนี้ตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับพี่นะคะ ผมบลอนด์หนูดีงามมากลูก จีซัง
รู้เลยยังไงต้องเป็นคนนี้เธอทำใจฉันเต้น
เสียงคนดีมาก ไป
You trigger my
You trigger my trap อู้หูเลิศนี่ล่ะ เอ้ย
trap you ระวังเอาไว้เลย I won't trick you ก็แค่เป็นเกมหัวใจ
<laughs> นี่ล่ะ
เธอหนีไป
หล่อมาก
for you กับดักนี้แค่เธอ Trap you
อ้ายเจ
I won't trick you
วู้
จับไว้ให้
Oh my god พี่มิน
เธอหนีไป This trap for you
โอ้ ดี
จากนี้แค่เธอ
Yeah.
พูดเลยว่าก็คือท่อนฮุกเนี่ยจะประกอบไปด้วยอโปใช่ไหมคะ แล้วก็มีพี่อเล็กซ์นะคะ แล้วก็มีน้องเจ แล้วก็พี่มินสี่คนนะคะ ที่เหมือนแบ่งคนละท่อนหูหล่อมาก ดิฉันเป็นเมนอเล็ก พูดเลยว่าพี่เขาหล่อจริง ๆ นะคะเธอ แล้วก็น้องเจหล่อมากจริงๆ เราคือแบบอโปคือแซ่บมากสไตลิสต์ทำดีทำถึงมาก พี่มินดีงามมาก inner ทางสายตาคือดีที่สุด พูดเลยว่าแบบ inner ทางสายตาดีมากแกขนลุกเวอร์
ระวังเอาไว้เลย
เริ่มละ
Won't trick you
เลิศ
ก็แค่เป็นเกมหัวใจ
Oh my god
ไว้ให้ ไม่ให้เธอหนีไป
หล่อ หล่อ Oh my god
กับดักนี้แค่เธอ
Oh my god นี่ล่ะ ดีมาก
I won't trick you
ดีมากเลย
จับไว้ให้อยู่ไม่ให้เธอหนีไป This trap for
ผมทรงนี้ดีมาก
จากนี้แค่เธอ
Yeah.
Oh my god
ซ่อนอยู่
นี่ล่ะแรป
You master you just a player จะทำให้ลงละเมอและใช้คำว่าสะกดทุกอย่าง You're losing in my game
อ๋อเหมือนว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเหมือนว่าเขาก็จะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะแบบย้อนวันวานว่าแบบว่าน้องอโปเนี่ยก็แบบเคยอยู่กับเพื่อนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนแบบเหมือนกลับมาย้อนวันวานเลยอะ
และใช้คำว่าสะกดทุกอย่าง You're losing in my game
เนี่ยเพื่อนติ
Can't forget my name, it's always the same เมื่อเธอได้ยินบทเพลงที่บรรเลง
คือภาพดีงามมากเลยอะแล้วแบบแต่ละคนดีงามมากๆชีทคือหล่อไปเลยอะ
Just a player จะทำให้ลงละเมอและใช้คำว่าสะกดทุกอย่าง You're losing in my game
โอ้
Can't forget my name, it's always
ชีทดีมากชีทดีมาก
ใช้คำว่าสะกดทุกอย่าง You're losing in my game
Can't forget
โคตรดีชีตคือชีตมาในลุคที่แบบแขนกุดเนาะทุกคนเนาะคือแบบหนูโตแล้วเหรอลูก <laughs> หนู มัมมี่มัมมี่จะทำตัวยังไงหนูหนูลูกหนูโตขนาดนี้เลยเหรอลูกนะ
My name is always the same เมื่อเธอได้ยินบทเพลงที่บรรเลง
อ่า
This is my game ขอให้เพลิดเพลินเธอ
วู้
enjoy ไปกับ
ถูกต้อง
Like a magic show, it's a trick you don't know. Watch out the love will grow. I will cast a spell on your soul. Love และที่แปล don't care เธอได้เวทมนต์เธอต้องหลงต้องติดกับรักแล้วฉันคนเดียว
ฝันร้ายเหรอ วู้
ไม่เคยชอบใครเท่าเธอคนที่แปล
ดีอู้ คือพุ่งตรงนะคะเหมือนฝันร้ายของน้องๆเลยอะเออ
เกม Like a magic show, it's a trick you don't know. Watch out the love will grow. I will cast a spell on your soul. Love และที่แปล
โอ้
don't care เธอได้เวทมนต์เธอต้อ้งหลงต้องติดกับรักแล้วฉันคนเดียว
วู inner ดีมาก
ไม่เคยชอบใครเท่าเธอคนนี้
อโปดีมาก
ดู ดีเปิดใจ love เลย baby
เหมือน
รู้เลย
เหมือนเป็นอะไรที่แบบละเมออะ
ไหมต้องเป็นคนนี้เธอทำใจฉัน
เหมือนแวมไพร์เลยอะหล่อมาก
You triggered my trap.
ขนลุก วู้
Trap, trap, trap you.
หล่อ
ระวังเอาไว้เลย I won't trick you.
หล่อ
ก็แค่เป็นเกมหัวใจเก็บไว้ให้ you ไม่ให้เธอหนีไป This trap for you กับดักนี้ให้แค่เธอ Trap, trap, trap you.
ออโต้ร้องท่อนฮุก
I won't trick you. ก็แค่เป็นเกมหัวใจเก็บไว้ให้ you ไม่ให้เธอหนีไป
เลิศ
This trap for you กับดักนี้
ฝันร้าย เนี่ยดีมากเลยอ่ะทุกคนมีความเป็นแฝดเป็นความเป็นแบบหลับแล้วก็เหมือนแบบอยู่ใน
ไม่ให้เธอหนีไป This trap for you กับดักนี้แค่เธอ
โอ้
ให้ you
พูดเลยว่าแบบ เอ็ม วี เนี้ยกุ้งว่าจะดูอย่างต่ำกว่าร้อยรอบพันรอบนะพุ่งตรงนะรู้สึกว่าแบบ คือแค่ดูรอบสองเนี่ยมันว้าวทุกตรงจริงนะทุกคนนะ
ไม่ให้เธอหนีไป This trap for you กับดักนี้
ดีมาก
แค่เธอ
โอ้โหแบบ dance break คือฉ่ำมาก วู้ ปึ้ง เอ้ย เลิศ ปึ้ง ดีวู้โซโล่เลยลูก ปังปังนี่แหละ วู้ วู้ดี อู้แดกเด็กดีมาก หู เกินไปเป้าดีงามมากเมื่อกี้ลูก inner แล้วคือแบบแมดด็อกจะชอบได้อะไรที่เป็นไคลแม็กมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบแมดด็อกโฮอยู่อะ แดงน้ำเงินนะคะแดงน้ำเงิน ก็คืออะไรเจียโป จะอยู่ยังไงจะชิปยังไง นี่คือท่าจบ โอเคเลยคุณปราชนะคะพูดเลยว่าโปรดิวเซอร์พี่แจ๊บ The Rich Mentor พี่พัทห้าห้านะคะทุกคนแล้วก็แบบว่านี่คือแบบว่าของ music ดีงามมากเหมือนภาพยนตร์เลยอะทุกคนพี่ปราชนะคะโรจนศิลป์วิไลนะคะโปรดิวเซอร์พี่อดัมเมอร์คิวรีนะคะ ดีงามมากอึ้งมากแดงน้ำเงินจบไปแล้วนะคะสำหรับ DICE Trap U Official เอ็ม วี นะคะจะบอกว่าเป็นอะไรที่คือเนื้อเรื่องอ่ะแล้วแต่คนตีความเลยนะคะแต่กุ้งรู้สึกกุ้งตีความว่าแบบเป็นฝันร้ายของน้องๆอ่ะทุกคนเออแล้วก็ theater เนี่ยที่น้องใช้เนี่ยเออแบบภาพภาพสุดท้ายเนี่ยเหมือนเป็น theater ตอนน้องเดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออเหมือนว่าเป็นการข้ามวันที่ฝันร้ายมามาสู่วันที่เราได้เดบิวต์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะกลับไปแบบวันควันความจริงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออคืออันนี้ประสบการณ์เหมือนของเป็นประสบการณ์ของน้องอโปอะไรประมาณนี้นะคะที่เหมือนก็เล่าเรื่องว่าเราแบบทำการซ้อมกันอย่างหนักอะไรประมาณนี้นะอยู่ในแบบว่า theater เนี้ยซ้อมกันอย่างหนักหน่วงเออแล้วก็แต่ละคนก็เขาเรียกว่าไงฝึกซ้อมกันอย่างหนักมากอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็รอคอยวันที่จะเฉิดฉายอะไรประมาณนี้เลยแล้วก็แบบมีชุดที่เหมือนเราจะทำการจะไปแสดงสักอย่างหนึ่งเนี่ยทุกคนแล้วเหมือนแบบว่าเพลงเนี้ยมีความฉากเหมือนโมนาลิซาด้วยอ่ะเออเหมือนแบบรวม รวมโมนาลิซามาด้วยหรือเปล่า แล้วก็แมดด็อกเหมือนจะเป็นคนแบบว่าเป็นคนต้นเรื่องอีกคนนึงที่รู้สึกว่าแบบแมดด็อกได้ถ่ายทอดทางสายตาเยอะอยู่นะคะ ในส่วนของอันนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าฉากเนี่ยคุ้นๆเหมือนของโมนาลิซาเลยอะทุกคน เออแล้วแต่ละคนดีงามมากๆนะคะ พูดเลยว่าแบบเป็นอะไรที่อึ้งมากเลยอะทุกคน แล้วก็มีฉากที่แบบน้องๆนอนด้วยกันอันเนี้ยคือกุ้งว่าน่าจะมาจากโคตรชอบเลยอะเออที่แบบน้องๆแบบอยู่ในโรงเรียน Charisma Academy ใช่ไหมคะ ก็แบบมันจะมีฉากที่แบบว่าอยู่ในห้องนอนเป็นแบบว่าประมาณนี้เนาะเหมือนแบบรวมทั้งสาม เอ็ม วี มาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เหมือนว่าในวันที่น้องๆแบบว่าฝันอะเหมือนแบบตอนที่น้องหลับเหมือนแบบแล้วทุกอย่างมันมีฝันร้ายขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยเออมีฉากโอโบนะคะที่เหมือนละเมอเข้าไปในบน stage อะไรอย่างเงี้ยเออไปแบบเปิดประตูอีกบานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออเก๋นะทุกคนภาพดีงามมากภาพคมชัดคือน้องๆหล่อกันมากเลยอะแกอาโปคือสวยนะคะน้องบอกไม่ให้ชมว่าหล่อคืออาโปคือสวยมากทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงมันแบบ happy มากเลยอะแล้วเหมือนว่าแบบมันจะมีฉากที่เหมือนแบบแฝดอะอาโปที่อาโปหลับอยู่อีกคนนึงแล้วก็อีกคนนึงเป็นชุดสีแดงน่าจะเป็นแบบวันที่ฝันร้ายของอาโปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะทุกคนแต่ dance break ดีงามมากๆแบบเป็น dance break ที่เหมือนจะโซโล่อาโปแบบค่อนข้าง shine เลยอะทุกคนคือทำให้เรารู้สึกว่าแบบเหมือนเขาเรียกว่าไงโชว์ของแต่ละคนเลยเนาะแต่ละ เอ็ม วี ก็จะเห็นว่าใครแบบโชว์ของเยอะสุดหรืออะไรเงี้ยเป็น center อย่างเงี้ยเนาะก็อันเนี้ยคือจะบอกว่าแบบอาโปคือค่อนข้างแบบว่าโดดเด่นมากในในในเพลงนี้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็แดงน้ำเงินยังไงคะเธอ ฉันอึ้งมากตอนแรกฉันแบบเห็นแล้วแหละตอนฉากหนึ่งฉันอึ้งมากเลยว่าเหมือนเจแล้วเมื่อกี้ฉันพอก็คือเหมือนเจจริงๆด้วย ตายแล้วฉันดีใจมากเลยแก ฉันดีใจมากเลยแดงน้ำเงินเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสุดๆแล้วก็มีแมดด็อกที่มีความแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะมีแฝดเหมือนกันอะที่เป็นภาพขาวดำเนาะเออเป็นแบบคล้ายๆของอโปเลยอะเออเหมือนว่าเพลงนี้ก็จะมีแมดด็อกกับอโปที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะเพลงนี้นะ ก็แต่ก็อโปโดดเด่นสุดสำหรับกุ้งเนาะก็มีการทอยลูกเต๋าด้วยก็คือสื่อความเป็น DICE นะคะทุกคนเออแล้วก็เป็นผ้าม่านแดงที่เออจริงๆนะ theater นี้เหมือนตอนเดบิวต์จริงๆอะทุกคนเพลงดีมากคือมีความสากลอยู่สูงแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยใช้เนื้อเนื้อเพลงภาษาอังกฤษเยอะนะคะทุกคนเออแบบ go inter อะทุกคนค่ะเข้าใจมาแล้ว choreograph เนี่ยได้คุณชูรินะคะที่แบบว่าเป็นคนญี่ปุ่นมาเลยนะทุกคนค่ะแล้วก็โปรดิวเซอร์ก็คือควบคุมการผลิตโดยพี่ยงอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะก็จะรู้กันดีนะคะก็เพลงนี้ได้พี่ปราชมาเป็นคนกำกับ เอ็ม วี โปรดิวเซอร์เพลงนี้นะคะจะบอกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบใหม่มากๆจริงๆนะแบบไม่เคยเห็นในมุมมองนี้ของน้องไดนะคะทุกคนก็ว้าวซ่ามากแล้วก็ขอบคุณทีมงานต่างๆนะคะของน้องไดที่ดีงามมากเลยอะ คือเรารู้เลยว่าแบบน้องทำงานกันอย่างหนักนะคะเพลงนี้เออทั้งแบบ story ที่ต้องเล่นนะแบบว่ามี story ใดๆแล้วก็โอ้โห look ที่ค่อนข้างแบบว่าโดดเด่นมากขึ้นนะคะโตขึ้นอ่ะอันนี้คือเพลงนี้รู้สึกว่าน้องๆโตขึ้นมากเลยนะคะหลุดจากความเป็นโมนาลิซาที่มีความแบบติด glam อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หลุดจากความเป็นเด็กของโคตรชอบเลยอะมาตอนเนี้ยคือแบบโตมากแบบ go inter มากแบบสุดๆอะสุดขั้วดุมากทุกคนคะแบบว่าทั้ง inner ทั้งสายตาสไตลิสต์โหดอะทุกคนโอ้ดำแดงแบบเวอร์มากเลยทุกคนคะดีงามมากเลยอะถ้าไม่บอกว่าเป็น T-pop เนี่ยพูดเลยว่าเป็น K-pop ได้เลยอะทุกคนคือมันค่อนข้างอินเตอร์แล้วว่า international แล้วทุกคนโอ้ดีงามมากเลยสำหรับ DICE นะคะทุกคนค่ะก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ก็มาทำ reaction ให้เรานะคะสำหรับวันนี้พี่กุ้งต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็ดเล่น challenge เพลงนี้นะคะทุกคนอ๋อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย